สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องไอฮนุศูนย์เก้านะทุกคน วันนี้อยู่แบบ croos road แบบในตำนานที่น่าคิดถึง ซึ่งเราปากกาเฟซสุดได้ สำหรับคนที่รอเออ เอ อาร์ จี ก็รอไปก่อนนะเพราะคลิปเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์ด้วย ผมเลยต้องไปแก้หน่อยแต่ผมเอานี้มาเป็น เออคลิปไปก่อนเผื่อคนดูเอาเพราะว่าคนดูเบื่อใช่ไหม ผมก็จะยิงเพื่อนผม มันก็ติดกระสาเนี่ยภาษาจริงอะ ติดภาษา มันชนกันใช่ไหม ไม่โอ้ แบบนี้สร้างโดยโรบ็อกโดยตรงเลยนะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นละ โอเคทุกคน โอเคทุกคนมัน มันวุ่นวายมาก โอเคทุกคน ยิง กระสุนไปช้ามาก ฆ่าเลยตรงเลยล่ะ บัว เดี๋ยวฆ่าเลยเพื่อน โปรแกรมโลกสมัยก่อนมันก็ ไม่ค่อยสวยใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมสวยผมไม่สวยนะ มันมันมันปกติสุดแล้วที่ผมเคยเห็นในแมปคนอื่น ถ้าเรายิงต้นไม้มันจะแตกเลยโอเคแตกเหมือนเดิม กลมๆแตก กลมๆแตกแต่ตัวผมไม่แตก โอ้เพื่อนผม เอาแล้วเพื่อนมาหนูได้ไปจัดการ ยิงไปก่อนนะ อุ้ยกระสุนไม่คงที่ ไปไปก่อนยิงไปก่อน คลิก ทำลายผ่าน คือ กำแพงกำแพงบู๊ โอ้เย่ ผมฆ่าได้ นี่คือปลาระบบสมัยก่อนน่าคิดถึง ใครคิดถึงก็คอมเมนต์หน่อยนะ ยิงไป ผมเล่นทันนะช่วงนั้น ผมไม่ความจริงผมเล่นไม่ทันหรอกแต่ว่าผม ผมเคยเล่น แต่ไม่ใช่เวอร์ชันแบบนี้ เพราะประมาณสองพันสิบห้ามั้งจำได้อยู่ เพิ่งเข้าระบบก่อนๆอ่ะ ผมเป็นคนที่เข้า Roblox กลุ่มสองนะจำได้อยู่ที่ Roblox ตังแหก นักสแปม เย่ โอ้ยทุกคน สนุกมาก ไปไปยิงไป กำแพงกำแพงกำแพงโง่ยังไงหอที่เราเคยคุ้นเคยกัน รู้ต้องมีอะไรลอยมาไม่รู้ รู้ โอ้ย เขาบอกให้ผมดูแล้วผมจะรู้ไหมผมจะดูอะไรเนี่ย อืม อันนี้คือฆ่าผมใช่ไหมหรือว่าผมมองผิด โอ้หวานเจี๊ยบทุกคนหวานเจี๊ยบ เบื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเสียแขน แขนผมไปแล้วระบบคลาสสิกจริง ไม่ก็ดีมาก ยังเหมือนสมัยนี้ก่อนโอ้โห โอ้ เดี๋ยว ไม่ได้เหรอ What โอ้ โอ้โอ้โอ้ What the hell What the hell ผมผมเคยเห็นนะแต่ผมผมอึ้งอะ มัน ยิงคนโหคลาสสิกมาก โอ้ฟอร์ดน้อยเห็นโรบอกมาแล้วนะ จบแล้วทุกคน What What มันเหลือแค่แขน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขนบากี้ชัดทุกคน เออ คนวันวาน ยิง มันคืออะไร มันคืออะไร คุณพบเกาะต่อสู้ ผมพบเกาะต่อสู้เนี่ย ผมจำไม่ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยจำจำจำได้ว่าผมเคยเล่น วุด นี่นะเรื่องผมใส่เกาะ เหมือนตัวเราเงาขึ้นใช่ไหม จำไม่ผิด เออเอาคงจบคลิปนะครับผมต้องไปเล่นอย่างอื่นต่อ ก็คลิปนี้ขอจบในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ